สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า หมาโล้นนะครับผมนะ หมาโล้นหมาโล้น ซึ่งในครั้งนี้เป็น อี พี ที่แปดใช่ไหมครับ อะไรครับ อี พี ที่แปด และ ผมก็ได้ทำการ ทำอันนี้ วะ นี่ครับ นี่เลย อาหารเพิ่มทั้งอาหารและก็เลือดครับ นั่นแหละ แต่ว่าคิด ยังไม่กินมันหรอก ตอนนี้พวกเราก็จะ ล่าปลาเพื่อเพื่อจะดูว่าปลาตัวนี้มันมีก้างไหม ไม่นะ ต้องรีบทอดกินแล้ว ฝนมาตกอะไรตอนนี้ กินแล้วครับ กูไม่มีก้าง ต้องสร้างนี้แล้ว จะไปเช็คดูก่อนว่า วันนี้พวกเราจะไป ล่ากระต่ายไม่ใช่ คนละล่าแล้ว เราจะไปหาหมาป่ากันนะครับ ผมไม่กลัวแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปพวกเราต้องการนั้นอย่างเร็วที่สุด มีไหม นี่ไง อืม ผมกลัวนิดๆนะ แต่ก็ไม่ถึงกับกลัวมาก เฮ้ย โอ้จะดับแล้วจะดับแล้ว ขอเช็คก่อนว่า มี ของเหลือเฟือไหม โอ้ my god ไม่ค่อยมีนะครับผม นี่ก็คือโฆษณางั้นหรือ โอเคครับก็เปิดได้แล้วครับ เปิดอ้าอะไรเนี่ย โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ได้ของสองอันฟรีนะเนี่ยเอ้า นั่นพังแล้วเหรอ พังแต่ตอนไหน โอ้ my god ยังมีมีมีเยอะ เรียบร้อย เฮ้ย มันสามารถทำนี้ได้อันที่สองครับผม ทำเลย อืมได้เยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ ขอทอดกบกินกัน เสียดายมันไม่มีเข็ม โอ้ my god เสียงนี่มัน ทำไมเมื่อกี้เสียเลือดฟรีวะ อะไรวะ เมื่อกี้อะไร
เล่นหยังอยู่นี่
โอเคครับมันก็เช้าพอดีนะครับ โอ้เลือดเกือบหมดแล้วต้อง รีบแล้วนะครับ มันเช้าได้ไม่นานเราต้อง ทำให้มันคุ้มค่านะครับ ในการออกไปจนภัยให้กว้าง แต่ว่าไปพวกเรายังไม่ไปเช็คอันนั้นเลยนะ ต้องไปเช็คแล้ว มี ไม่มีกระต่ายนะตรงนี้อ่ะ ถ้ามีมันคงโผล่หัวออกมา
รวมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบที่ยังหา เหตุอยู่อยู่ในช่วงเวลาของการสอบสวนโรคนี้อีกสามสิบรายนะครับ ครับ เรามาดูการวิเคราะห์ของผู้ป่วยรายใหม่นะครับอันนี้มีความสำคัญก็คือ
อืม
กราฟสีฟ้า
ตกลงวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่นะคะ
เฮ้ยนี่ไง เดินมาก็เห็นพอดีนะครับผม
ก็มีผู้เสียชีวิตรว ตอนนี้ สิบสอง รายด้วยกันนะคะ หายเนี่ยก็ไม่ใช่น้อย สามร้อยสี่สิบสอง รายค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยสะสมเนี่ยรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ
ต้องกินเพิ่มเลือดครับผมเพิ่มเลือด
คือคุณหมออภิสิทธิ์บอกว่า คือผู้ป่วยใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ก็ดูแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ทรงๆแต่ถ้าไปดูกราฟกราฟมันยังขึ้นอยู่
ติดไหมเฮ้ยติดว่ะตัวอะไรติดหนูเหรอ
เท่าไหร่
ครับสำหรับผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมสองรายนะครับเอ่อหนึ่งรายเนี่ยเป็นชายอายุ
หนูติดครับผม
เจ็ดสิบเก้า ครับอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานแล้วก็ไตวายเรื้อรังมีประวัติก็คือเดินทางไป
เฮ้ยได้ก้างโอ้ my god ได้ก้าง นี่ไง เอาแล้วผมได้ทำผมได้นี่แล้ว
ร่วมงานแต่งที่มาเล ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นชายอายุห้าสิบแปดครับเป็นนักธุรกิจ
ผมสามารถทำพวกนี้ได้แล้วนี่พวกนี้
กลับจากอังกฤษเพิ่งไปคุยดีลใหญ่มาแล้วก็
พวกนี้พวกนี้มันเกี่ยว
เป็นที่รู้จักในสังคมพอสมควรแต่สำหรับกลุ่มธุรกิจเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะเสียชีวิตก่อน
พวกรองเท้าแตะพวกนี้แหละครับ ผมสามารถทำได้แล้ว อย่าพึ่งดิ
ความเสียใจกับทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกันต่อนะเรื่องของการอยู่
ครับ
วาง
ห่างๆกัน การล้างมือนะคะ การระมัดระวังค่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมช่วงหน้านะคะ จะพาไปที่สงขลาค่ะ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเร่งเร่งที่จะล่ามือยิงเซียนไฮโลในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยนะคะเบื้องต้นตั้งปมสังหารเอาไว้สามประเด็นค่ะ
อืม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เสียงแม่งอย่างดังเลย เก็บเก็บเก็บมา
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะว่าเพื่อนในวงการแนะนำนะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วยเวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนนะ
อืม
โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่อง ปกติ หกพันแปดร้อย บาท
เอานี่ไงนี่ไง
แรกลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า
ตรงนี้สำรวจหมดยังวะ
แต่ผมฉันสั้นอ่ะมันไม่เข้ากับหมดเลย ลองซันซิลดูสิเพราะไบโอตินคอมเพล็กซ์ที่เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า ช่วยบำรุงผมยาวให้หนาดูสุขภาพดี
เกือบจะค่ำแล้วด้วย
สวยเร็วติดสี่แพ็คคู่สุดคุ้มแชมพูและ
ทำไมมันเดินช้าเหมือนกับเต่าจังวะ ฮะ
ทุกฤดูต้องใช้สีเบเยอร์คูไดมอนด์ชิลที่มีพันทับเพชรและไมโครสเฟียร์เซรามิกบ้านเย็นทนทานสวยนาน สิบห้า ปีเบเยอร์คูไดมอนด์ชิลกี่แดดก็ไม่แผดเผา
อะไรนี่
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอยโกลซีรีส์ชาเขียวมัทฉะ เอ็กซ์ตร้าช็อกโกคอลลาเจนไฟเบอร์ไฮแคลเซีย
เฮ้ยอะไรวะ แน่แม่งเนียนแม่งเนียน หลอกหลอกข้าไม่ได้หรอก ข้าน่ะตาดี เดินไปเห็นให้เก็บมาเดินไปดูเลย
ต่างก็บอกว่าใช้แล้วปากสะอาดดีต่อเหงือกและฟันจริง
กลับมาแล้ว
ยาสีฟันเทพไทยใช้
กลับมาแล้วไม่ธรรมดาด้วย
เทพไทยครับ
เก็บ
ใหม่คอมฟอร์ตอัลตร้าดูแลเสื้อผ้าให้สีสันดูสดใส มี ทรี ดี
เก็บเก็บเก็บ
ช่วยดูแลเนื้อผ้าให้สีสันสดใสยาวนาน ใหม่คอมฟอร์ตอัลตร้าเมื่อก่อนไม่เคยดื่มแบรนด์เลยก็เลยลองดูสักขวด
โอ้ my god
ตอนเช้า
โอเค นี่ นี่
เริ่มต้นวัน
ทำเลยครับ
เช้าดื่มแบรนด์ชุบ
นี่ก็คือ เกาะเข่า เดี๋ยวนะ ทำไปเลยครับ มันจะเดินเร็วขึ้นใช่ไหมวะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเดินแบบ ผมจะนับแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แต่อันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ my god เหมือนมันจะเร็วขึ้นนะครับ ใส่รองเท้านี่มันเร็วขึ้น
เอาชีวิตให้คืนเลย
อะไร พูดอะไร ว่าเราจะลอง ถ้าเราจะลองนี่ดูครับ กิน เราจะลองกินนี่ กินไปเลย โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ของจริง โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับผมเกมเกมนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม